ดูอันอนัน้นว่าสิ่งที่ใจต้องการนมีหรลาแครั้งต่อเราของเธอกละฉันจะจ เอลนี้จร้องใหนี้ร้องให้ลูกโลกค่ะไม่ว่าจะยังไรก็ตามนะคะลูกแกกับลูกโลกจะอยู่คู่กันอยู่ด้วยกันสเสมอนะคะขอบคุณนะคะรับกีตาร์นะคะแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ทำให้นะคะใช่ขอบคุณลูกโลกขอบคุณจุกคอมมต์จุกกำลังใจรอโคเวอร์เลยหรอ This song called Between Us. The artist is East Banky. Thank you. Love you too. Mm. Thank you. Live <laughs> solo concert. Who she love? Who should...